ท่านคิดว่า น้องๆนักศึกษาเนี่ยเขาสามารถที่จะบริการได้จริงหรือไม่อย่างไรครับ เป็นห่วงไหมครับ
ครับผมผมจริงๆแล้วก็ดีใจนะครับที่น้องๆทางอาชีวศึกษานะครับได้จัดโครงการ อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วย ประชาชนในช่วงเทศกาล ปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนักศึกษาเนี่ย เวลาอยู่ในห้องเรียนอยู่ที่วิไลเนี่ยนะครับอยู่ที่สถานศึกษาก็ได้เรียนทฤษฎีแต่วันนี้ ลูกๆเหล่านั้นก็ได้ ออกมาช่วยนะครับเอาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยมาช่วยบริการประชาชน ผมมีความมั่นใจนะครับว่าทำได้เพราะว่านักศึกษามาก็มีครูบาอาจารย์ มาช่วยดูด้วย นะครับ แล้วก็ช่วยบริการในเรื่องของการเสียหายใน ระดับเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นถ้าเป็น คนเรานะสิ่งมีชีวิตก็เรียกว่าเป็นลักษณะปฐมพยาบาล นะครับแก้ไขปัญหาให้เพื่อได้เดินทางต่อได้ นะครับถ้า เครื่องยนต์ของท่านเจ็บป่วยหนักก็คงจะต้อง เอ่อไปถ้าไปไม่ได้เจ็บป่วยหนักแก้ไม่ได้ในวันวันนั้นก็คงจะต้องอาศัย ที่ที่มีความที่มี เขาเรียกอะไรมีเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องใช้ในการแก้ไขปัญหามากขึ้นกว่านั้น นะครับอันนี้เราถือว่าเป็นการบริการ พื้นฐานเบื้องต้นซึ่งลูกหลานสามารถทำได้และจะทำให้เขาเนี่ยมีทักษะ ในในเรื่องที่เรียนมาแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับตัวนักศึกษาเองเมื่อจบออกไปแล้วเนี่ยสามารถที่แก้ไขปัญหานำไปประกอบอาชีพได้เลยทันทีนะครับขอบคุณนะครับ
มีอะไรบอกกล่าวไปหาผู้สัญจรไปมาพี่น้องประชาชนบ้างครับ
ครับพี่น้องครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็ ข้อที่หนึ่งก็คือยินดีที่จะต้อนรับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดกลับมาบ้านกลับมาเที่ยวบ้าน นะครับได้อย่างปลอดภัยได้อย่างมีความสุข สองก็สำหรับพี่น้องที่ต้องเดินทางผ่านร้อยเอ็ดนะครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะบริการอำนวยความสะดวกอย่าลืมนะครับว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆงามๆอยู่หลายแห่งตอนนี้โดยเฉพาะ หอสูงหรือหอโหวตกลางเมืองร้อยเอ็ดนะครับสวยงามมากท่านก็สามารถมาแวะ มาแวะเยี่ยมชมมาชมบึงพลานชัยมานั่งทานกาแฟแล้วก็ซื้อโอท็อปกลับบ้านได้ เราอยากเราจะช่วยท่านนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกให้เกิดความปลอดภัย บนท้องถนนให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็จะแสดงน้ำใจแบบอีสานบ้านเราเนี่ยนะครับให้ดี แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นห่วงทุกคนที่ต้องช่วยกันปฏิบัตินะครับนอกจากการ การเคารพกฎจราจรแล้ว ตอนนี้ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่ก็ฝากท่านก็ สวมหน้ากากนะครับรักษาระยะห่างล้างมือให้สะอาดนะครับแล้วก็พยายามตรวจ เอ ที เค นะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เสี่ยงในการรวมกลุ่มกันเยอะๆซึ่งเราไม่สนับสนุนนะครับท่านก็ยังไม่ต้องเข้าไปและท่านจะสามารถกลับมาบ้านได้แบบมีความสุข และก็ปลอดภัยด้วยปลอดสุขภาพดีด้วยนะครับขอบคุณครับ